สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ได้ของมาอีกแล้วนะคะ จะมา unbox นะคะ เป็นของ ยี่ห้อนี้อีกแล้วค่ะ Louis Vuitton Louis Vuitton มาละค่ะ <laughs> แกะกล่องออกมาแล้ว ก็เป็นตัวนี้ เป็นสเวตเตอร์ของ Louis Vuitton ที่ตอนนี้เริ่มโด่งดังเพราะว่ามีนี่เป็น collection ของ fall and winter นะคะ เป็น collection ของ fall กับ winter ปี 2021 ซึ่ง มีการแฟชั่นโชว์เปิดตัวที่เกาหลีนะคะ แล้วก็ Brand Ambassador ของ Louis Vuitton ก็คือ BTS นะคะ เป็นกลุ่ม BTS นั่นเองค่ะ รอบที่แล้วนะคะ แพมซื้อไอ้แจ็คเก็ตให้คุณสามีใช่ไหมคะ อันนี้ก็มาพร้อมๆกันแหละ เพราะว่าจริงๆแพมซื้อมา2ตัว ตัวแรกเป็นสีเทาก็คือตัวนี้มาถึงละ แต่ว่าตัวที่แพมอยากได้ก็คือมันจะเป็นสีประมาณ yellow mustard อะไรเงี้ย เป็นสี คล้ายๆสีเนี้ย สีคล้ายๆสีเนี้ย แล้วก็ แต่ว่าตอนเนี้ย unavailable <laughs> unavailable เพราะฉะนั้นก็ต้องรอต่อไป เพราะว่าเราซื้อสีแบบนั้นให้ตัวเองนะคะ อันนี้เป็นของคุณสามีค่ะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่อ้าวในนี้มีแคตตาล็อกมาด้วย เป็นเสื้อที่ พี่ใหญ่ของวงนะคะ ก็คือจินพี่ใหญ่ของวง BTS เนี่ย นางเป็นคนใส่ค่ะ สุดหล่อจินนี่คือใส่อะไรก็หล่อแบบดูดีมาก แล้วพอแพมเห็นแล้ว <gasps> เฮ้ยสเวตเตอร์สวยมาก หลังจากที่ ตกลงปรงใจซื้อแจ็คเก็ตน้องจองกุ๊กไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อสเวตเตอร์ของพี่จินค่ะ พี่ใหญ่สุดหล่อ worldwide หล่อแบบ worldwide นะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นสี เทานะจ๊ะ Made in Italy นะคะ แล้วก็ handcrafted finish อันนี้ handcrafted โอ้ งานทำมือ Dry clean only, of course. เป็นวู 90% วูแล้วก็ 10% แคชเมียร์ค่ะ ก็จะมีความ อ่อนละมุนเล็กๆ แต่ว่า มีความ หนา มีความหนา มีความไม่นุ่มมากของวูมานะคะ ก็ สวยค่ะ นี่นี่นี่เห็นนะ อันนี้ก็ ข้างในก็จะเป็นมีป้ายแบบนี้นะคะ Louis Vuitton อันนี้จะเป็นเสื้อมี hood นะคะ แล้วก็ ทั้งตัวก็จะประมาณนี้นะ ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย เป็น part ของ decoration นะคะ เป็นป้ายแบบนี้ <laughs> เป็นเหมือน direction ว่า how to pack your garment แต่เป็น part ของ decoration เป็น part ของการดีไซน์นะคะ เป็นเสื้อแบบนี้ แล้วก็มีแขนจ้ำตรงนี้ สวยงาม เราลองใส่ดีไหมเนี่ย เออ แล้วก็มีpocket ข้างหน้า นี่อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็มีกิมมิกเล็กๆ ตรงนี้เป็นติ่งลงมานะคะ เป็น ติ่ง หนังหลุยส์วิตตองมาแบบนี้ แล้วก็มีป้ายเล็กๆ เป็นหลุยส์วิตตองแบบนี้นะคะ ก็ ว้าวว้าวอะ ไม่รู้ดีแล้วว่ามันน่ารักมากอะ ลองใส่เลยแล้วกัน <laughs> จริงๆซื้อมาให้โอป้าสามี เดี๋ยว เอ้ยมันโอเคเลย เนี่ย เป็น oversize sweater นะคะ เฮ้ย ใส่ได้ เนี่ย แต่แขนจะยาวหน่อย แขนจะยาวหน่อย แต่ว่าสวยค่ะ สวย หน้าหนาวนี้เราไม่หนาวอีกต่อไปนะคะ เราจะไม่หนาวอีกต่อไป เพราะว่ามันอุ่นมาก แล้วก็นี่ โย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยค่ะ เออ ไม่รู้นะเราว่ามันเท่ดีอะตัวเนี้ย ก็คือของอีกสีหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่แพมสั่งอะมันจะเป็นสีแบบที่ให้ดูเมื่อกี้ โอ้ย I can't wait อยากได้อะคืออยากได้มาก แต่สีนี้ก็สวยนะ เป็นสีที่จินใส่ เออ เป็นสีที่จินใส่แล้วก็ถ่ายลง อะไรสักอย่าง <laughs> แล้วเราแพมก็ไปเห็นแล้วก็ โอ้ oh my god สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แคตตาล็อกนะคะ แคตตาล็อกของ Louis Vuitton ในปีนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะคะ เสื้อพี่จิน เสื้อพี่จินสุดหล่อ เสื้อพี่จินสุดหล่อได้มาอยู่กับเราแล้ว โอเค ตัวนี้สวย เราว่าแบบ oversize อย่างเงี้ยมันใส่ได้อยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนอะไร อันนี้เป็น Louis Vuitton Staples Edition Double Face Wool Blend Hoody Wool Blend นี่ไง มันถึงได้เป็น felted แบบนี้นะคะ เป็น wool blend จำไม่ได้ว่าซื้อไซส์ไหนอะแต่มันโอเคนะ เราว่าไซส์มันโอเคอะคือถ้าใส่สเวตเตอร์มันต้องใส่ตัวใหญ่นิดนึงอะเออ คือมันเรียบ มันไม่ต้องมีแบบ pattern ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ต้องมีชื่อแบบ Louis Vuitton ตรงนี้อะไรเงี้ย คือมันมีความเท่อะเออ มันมีความกิมมิคอยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเออ โอเค รีวิวเสื้อตัวนี้นะคะ ถือว่ามันเท่มาก เราชอบมาก อือหือ โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วล่ะ อาจจะไร้สาระนิดนึง <laughs> ไร้สาระนิดนึง แต่ว่า อ่ะ มันมาถึงแล้วนะคะ ก็เป็นสเวตเตอร์ของ Louis Vuitton ที่มี BTS เป็นโมเดลนะคะ อ่ะ ซึ่งหนุ่มที่เป็นโมเดลของเสื้อตัวนี้ก็คือ สุดหล่อจินเป็นโมเดลใส่เสื้อตัวนี้นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เราชอบมาก ใครอยากได้อยากซื้อก็แนะนำค่ะ ตัวนี้คุ้มแน่นอน อุ่นมาก แต่ใส่ที่ไทยไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> มันอุ่นจริงๆ นี่ขนาดใส่ตรงนี้อากาศเริ่มเย็นๆ แล้วมันยังร้อนเลยเนี่ย ใส่มาแป๊บเดียวนี่เหงื่อจะแตกแล้วนะ <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลืมบอกไปนะคะว่า กระดาษเนี้ยเขาใส่ใจเหมือนกันดูดิ นี่เป็นสติกเกอร์เป็น Louis Vuitton ใช่ไหม แต่ว่าเนื้อในกระดาษอะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย คือมันเป็น pattern แบบ damier ดูดิ เป็น pattern แบบ damier คือใส่ใจกับ detail แบบนี้มาก แค่กระดาษห่อก็จะเป็นแบบมีลายของตัวเองอะไรเงี้ย สติกเกอร์ก็มีอะไรเงี้ย ไม่รู้นะเราว่า คืออย่างที่บอกคือพวก luxury brand อะไรเงี้ย เวลาเขาใส่ใจกับ detail เล็กๆ อย่างเงี้ย มันทำให้ของดูมีคุณค่า นี่คือสำหรับเรานะ แล้วก็อย่างกล่องเนี้ย ดูดิ นี่ขนาดแค่แบบ แค่กล่องที่ใส่ที่ส่งมา อันนี้เราไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันเป็นกล่องที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วใช่ปะแต่อันเนี้ย ดูดิ ก็ยังเป็นกล่องของตัวเองแบบ Louis Vuitton อะไรเงี้ย ไม่รู้นะเขาไม่ต้องแบบจริงๆ ซื้อแค่กล่อง cardboard ธรรมดาก็ได้อะนี่แบบ ทำของตัวเองอะ ไม่รู้นะ เราว่ามันดีงาม มันสร้างมูลค่าเราว่า แค่นี้แหละ <laughs> เท่านี้แหละ <laughs> ไป